ฮัลโหล อ๋อเพื่อนสาวเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ ลานกีฬาลานออกกำลังกาย อยู่กับใครอยู่กับผัวดิยะ ก็บอกแล้วไง ชีวิตฉันน่ะ อยากมีเมียใหม่ชีวิตเลยเปลี่ยนไปไง เปลี่ยนไปมีผัวดีกว่าผัวจะน่ารักไหม อิจฉาละสิอิจฉาละสิ เนี่ยวันนี้จะมาบอกว่าการออกกำลังกายอ่ะ มันออกได้ทุกที่ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคุยกับคนดูก่อน จริงไหมครับผัวขา
จริงสิจ้าน้อง
เมื่อคืนดีป่ะคะ
ก็ดีนะ
ดีนะ
ดี
ท้องเริ่มลดแล้วนี่
ลดแล้ว
อันนี้ได้ส่วนไหนคะ
อันนี้นะได้ทั้งส่วนขาส่วนท้องเลย
แล้วแล้วได้ตรงนี้ด้วยเนาะ
ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าตรงนี้ต้องจับไว้
อ่า นี่แหละครับท่านผู้ชม การออกกำลังกายลานกีฬาของอบตนะครับ ของสนามเด็กเล่น ที่อบตหรือเทศบาลหรือสภา สภาจังหวัดได้ทำไว้ให้ นะเห็นรกร้าง หลายๆที่เพราะว่าไม่ค่อยมีใครมาออกกำลังกายเลย นะเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะออกกำลังกายภายในบ้าน ไหนลองบ้างสิ
อ่ะลองดู
อ่า โอ้ลอล่ามันช่างดีจริงๆเลยโอ้เครื่องเล่นชนิดนี้ เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเลย เรามาเล่นที่นะอบต เรามาเล่นที่อบต อันนี้ได้ส่วนขา
เออส่วนขา
ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นการ
น่อง ได้หมด
warm up ที่ดีมากเหมือนนักฟุตบอลเวลาเขาจะเล่นกีฬา เขาต้องยืดตัวก่อนเนี่ยเป็นการยืดตัวที่ดีแล้วตรงนี้ก็ให้ให้น้ำหนักมัน มันรับ อ่าให้แขนรับน้ำหนักตัว นะให้แขนรับน้ำหนักตัวแล้วขาก็เหวี่ยงไป โอ้อันนี้ท่านี้สบายมากเป็นการยืดขา
การออกกำลังกายเป็นยาวิเศษนะไม่ต้อง ไม่ต้องไปรับทานยาเลย
ได้ท้องด้วยครับท่านผู้ชมได้ท้องด้วยนะ
ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง ครับ
ได้ท้องด้วยเรา
ถ้าร่างกายแข็งแรงเราจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
จ้า เวลานั้นเราก็เขมวท้อง เขมวท้องมันจะได้ได้กำลังท้องด้วย
แบบท้องเลยนะ
อ่านี่แหละครับท่านผู้ชม เครื่องออกกำลังกายใกล้ตัวใกล้บ้านเรานี่แหละ ไม่ต้องไปซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนเลย ได้ขาได้แขนได้ส่วนหลังด้วยนะครับโน้มตัวมา โน้มตัวมา อ่าให้ให้แขนรับน้ำหนักตัวไว้นะครับ แล้วก็ทิ้ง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 น้ำหนักไปที่ขาด้วย ทิ้งน้ำหนักทิ้งน้ำหนักไปที่แขนด้วยจะได้ส่วนหลัง ได้หมดเลยเนาะแล้วก็ยืดได้เต็มที่ ขายืดได้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวขาฉีกนะเพราะน้ำหนักมันจะมันจะ balance กับกับการเหวี่ยงขาของเรา นะ โอ้นี้ดีมากดีมากเลย นะโอ้โหสุดยอดจริงๆ ท่านที่ไม่ค่อยได้วิ่งไม่ได้ค่อยออกกำลังกาย นะ ถ้าไม่มีแรงวิ่งหรือขี้เกียจวิ่งก็นี่เลยฮะ เนี่ยเครื่องเล่นตัวเนี้ย สุดยอดจริงๆ โอ้โหโอ้ช้าๆก็ได้ฮึบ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  ได้แขนด้วยกำแน่นๆนะคะ กำแน่นๆกำแน่นๆกำแน่นๆแล้วออกแรงให้เต็มที่ อ่ะฮึฮึฮึ โอ้ สุดยอดจริงๆลอล่า
สุดยอดจริงๆเลย
โอ้ไม่นึกเลยว่าเครื่องเล่นที่ตำบลแห่งนี้ จะมีประโยชน์มากมาย
ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง
ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเพียงแค่เราเสียเวลา
เสียเวลาเสียกำลังกาย
เดินมาหาเขาเท่านั้น
ใช่ใช่
เราก็จะมีเครื่องเล่นที่สุดยอดจริงๆฝากไว้ด้วย สุดยอด
มาเล่นกันเยอะๆครับมาเล่นกันเยอะๆครับ